ที่นนทบุรีนะครับเป็นอดีตรปภก่อเหตุลักทรัพย์ตามร้านค้าในตลาดแห่งหนึ่ง
ค่ะ
คือทำไมเขาถึงรู้เขาเคยเป็นรปภที่ตลาดแห่งนี้ไงก็เลยรู้เลยอ๋อร้านนี้ขายอะไร
ค่ะ
เก็บเงินไว้ที่ไหนลักทรัพย์มาเนี่ยหลายครั้งนะฮะสุดท้ายไม่รอดครับเพราะว่าร้านที่ไปก่อเหตุเนี่ยเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
ผมตังอยู่ ไม่มีอะไรพี่ ผมเหรียญกัน โอ้โห
อ่ะนี่คือภาพวงจรปิดนะครับในร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่ตลาดเทศบาลนครนนทบุรีครับบันทึกภาพตอนที่นายดำนะนี่นี่ผู้ก่อเหตุอายุ สี่สิบเอ็ด ครับไปขโมยของในร้านแห่งหนึ่งซึ่งนางสุนีอายุ ห้าสิบสี่ ปีครับเป็นเจ้าของร้านชำที่เป็นผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนว่าถูกนายดำอดีตรปภ.ประจำตลาดเทศบาลนครนนทบุรีมาขโมยเงินและสินค้าหลายอย่างไปจากร้านก่อเหตุหลายครั้งไม่ใช่ครั้งเดียวตำรวจใช้เวลาหลายเดือนในการตามตัวในดำนะฮะล่าสุดจับได้ที่ตึกแถวแห่งหนึ่งไม่ไกลจากตลาดที่ก่อเหตุ ในดำยอมรับครับก่อเหตุขโมยของที่ตลาดแห่งนี้มาแล้ว ห้าถึงหก ครั้ง อาศัยความคุ้นเคยที่เคยทำงานเป็นรปภ.เฝ้าตลาดมาก่อนสนิทกับเจ้าของร้านหลายคนรู้ว่าร้านไหนขายอะไรแต่ละร้านเก็บเงินไว้ตรงไหนบ้างเงินที่ขโมยมาเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟซื้อของกินของใช้สินค้าที่ขโมยมาเอาไปให้เมียเปิดแผงขายต่อขายแบบตัดราคาเพื่อแย่งลูกค้าในตลาดเดียวกันโอ้โหแสบจริงๆดำยอมรับฮะก่อนหน้านี้เคยติดคุกหกปีข้อหาฆาตกรรมเคยติดคุกข้อหายาเสพติดทุกครั้งที่พ้นโทษก็จะกลับมาที่ตลาดเพราะว่าเหมือนบ้าน แล้วเจ้าของร้านหลายคนก็สงสารคอยช่วยเหลือโอ้โหแล้วดำมาทำกับเขาแบบนี้เหรอลองฟังฮะ
สมมุติ
นะทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ทำมา
โดยประมาณ
ห้าหกครั้งครับ
ห้าหกครั้งขโมยอะไรบ้าง
ก็ขโมยพวกบุหรี่พวกของ อะไรพวกนี้ใช้ต่างๆครับ
เหรอในตลาด
ครับ ก็ครับผม
ตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างสำนึกผิดไหมหรืออะไรไหม
สำนึกผิดครับรู้ว่าผมไม่น่าทำเลยเพราะนี่มันบ้านของผมเอง
สำนึก
ตลาดที่มันเป็นแหล่งหากินเองผมเสือกไปซื้อหม้อข้าวเอง
อืม อืมเพราะเราก็อยู่ตั้งแต่เด็กด้วยใช่ไหม
เพราะ ใช่ครับ
รู้จักกับคนมากมายแก่กองแต่ก็ไปขโมยของเขาแต่ยอมรับว่าขโมยของจริงนะ
ใช่ครับ ครับผมก็รู้สึก รู้ครับ
เอาแต่ว่าเอาไปทำอะไรอ่ะขโมยของไปก็
ก็ ซื้อ ของกินแล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟบ้างอะไรครับ
ขณะที่นางสุนีเจ้าของร้านขายของชำที่เป็นผู้เสียหายมาที่โรงพักนะคะหลังทราบว่าตำรวจจับในดำได้และบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคอยช่วยเหลืออีกฝ่ายมาตลอดเลยตั้งแต่ในดำเนี่ยเป็นรปภ.ประจำตลาดมีทั้งซื้อข้าวซื้อน้ำให้กินถึงขนาดบางครั้งเนี่ยเห็นใจให้เงินติดตัวไว้ใช้ด้วยค่ะไม่คิดเลยสุดท้ายในดำจะมาก่อเหตุกับตัวเอง
อืม ครับ
ทั้งเรื่องที่มาขโมยของแล้วก็เรื่องที่เอาของที่ขโมยไปให้ภรรยา ขายแข่งตัดราคา
ครับ
นางสุนีบอกโหเจ็บใจนะก่อนหน้านี้มีแม่ค้าหลายคนในตลาดเตือนให้ระวังในดำยังไม่เชื่อนะเพราะไว้ใจ
อืม ครับ นี่ไงฮะ
เนี่ยผิดเพราะไว้ใจนะ
โอ้โหนะแสบจริงๆอ้าว
โอ้ค่ะ
ล่าสุดตำรวจนำตัวในดำไปดำเนินคดีแล้วนะครับ และเดี๋ยวเอาภรรยาในดำอ่ะที่เอาของไปขายตัดราคาเนี่ยมาสอบด้วยนะ มีส่วนรู้เห็นกับการขโมยหรือไม่ ถ้าเกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีเช่นกันนะครับ
ค่ะ
เออ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ